จะ8เดือนแล้วนะคะ ตอนนี้กางเกงที่ใส่ได้ก็จะเป็นของสามีเท่านั้น เพราะว่าตัวจะใหญ่แล้วก็ใส่สบาย
You like a lonely man. Without me, you're not like everyone. That is why I choose you. You're the one who can make me happy. Oh, you know you're in love when you can't fall asleep. Because reality is in better than
อาหารเช้าก็จะเป็นสไตล์ของเลบานอนนะคะ ก็จะมีตัวเฟต้าชีส มะเขือเทศ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำไข่คนกัน
You like a lonely man. Without me, you're not like everyone. That is why I choose you. You're the one who can make me happy. Oh, you know you're in love when
สำหรับกาแฟปกติเราจะกินตัวเนสกาแฟที่เป็นแคปซูลแบบนี้นะคะ สลับกับตัวเนสกาแฟแบบซอง แต่วันนี้จะหมดแล้ว เห็นไหม ทำได้แค่แก้วเดียว นี้เราก็เลยจะมากินเนสกาแฟแบบซองกัน ปกติเนสกาแฟแบบซองเนี่ยเป็นที่นิยมในเลบานอนมากๆนะ ก็คือเป็นเหมือนกินแทนน้ำเปล่าเลย ตอนที่อยู่เลบานอนเนี่ย เวลาเราจะไปหาเพื่อนหาญาติที่บ้านเนี่ย เขาจะต้อนรับด้วยการเสิร์ฟเนสกาแฟซองแบบนี้แหละนะคะ คือคนที่นู่นชอบกินมาก เป็นโยเกิร์ตที่เราทำค้างไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ เป็นโยเกิร์ตแบบเลบานอนอีกแล้ว ที่เขาเรียกว่าเลบเน่นั่นเอง เอาไว้กินเป็นอาหารเช้า
So that's what how to do the labneh.
จะต้องมีขนมปังแบบเลบานอนติดบ้านไว้ตลอด
Now.
สวัสดี
So.
Baby I ไม่ได้ใส่ฟุตซอลนะ เอาซอสมาด้วย
COVID.
You
เราไม่กินอันนี้หรอ
No.
ไม่เอาหรอ กินปะ
You eat that.
I กินนิดหน่อย I leave for you tomorrow.
เมื่อกี้เป็นเหมือนการกินกาแฟเฉยๆนะ ยังไม่ใช่อาหารเช้าของแม่ เดี๋ยวคุณแม่จะมาทำอาหารเช้ากัน วันนี้อยากกินข้าวต้มกุ้ยมากๆนะ ช่วงนี้ประหยัดมากๆนะคะ พอดีว่าข้าวเหลือตั้งแต่เมื่อวานเราก็เลยหุงข้าวต้มทิ้งไว้ แล้วก็เก็บใส่ทัปเปอร์แวร์ไว้แบบนี้ เวลาจะทานเราก็เอาใส่น้ำเปล่านะคะ แล้วก็เอาเข้าเวฟ เดี๋ยวเราจะมาหมักไก่นะคะ เป็นไก่ที่เราเอาออกจากช่องฟิตเมื่อเช้านะ จะเป็นอาหารเที่ยง เขาเรียกว่าตาวุหรือว่าแซนด์วิชไก่นะ เป็นของชาวเลบานอน เที่ยงของแม่นะคะ หมูที่อยู่ในช่องฟรีซละลายเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาคั่วหมูกัน วันนี้จะทำยำขนมจีนนะคะ แล้วก็ใส่หมูยอไปด้วย ขนมจีนอันนี้เก็บไว้ตั้งแต่เมื่อวานใส่ตู้เย็นไว้ มันก็จะแข็งเนาะ พอเราเอามาใส่มันก็เลยจะแตกออกเป็นไม่จับเป็นก้อนเป็นเส้นนะ
อะไรนะ
Open ให้หน่อย
Open อะไรอ่ะ
เนี่ย โอ้ยอะ ไฟ
Only one sandwich?
Only one เดี๋ยวจะกินแฮมเบอร์เกอร์อีก
อ๋อใช่ they have hamburger ด้วย เปิดอะไรซอสดีกว่า
ตึ๊บ กรอบ กรอบ
Checking if something drop on the floor.
ได้แล้วจ้า ไปกิน หมดแล้วเหรอ
Almost.
มื้อเย็นของเราวันนี้เป็นเบอร์เกอร์เนื้อนะคะ เนื้ออันนี้ซื้อสำเร็จมาจากแมคโคร ทุกอย่างจากแมคโครหมดเลยนะ เนื้อของเรายังแข็งจากช่องฟรีซอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เอาไปดาดบนกระทะให้ใช้ไฟอ่อนมากๆ เบอร์เกอร์ซอสอันนี้บุ้งมั่วเองนะคะ ก็จะมีมายองเนส มัสตาร์ด ซอสพริก ซอสมะเขือเทศ น้ำตาลนิดหน่อย น้ำส้มสายชูนิดหน่อย พริกไทยเล็กน้อย แล้วก็เกลือ เรา